ส่วนเศรษฐกิจติดจอกับคุณก๊อฟทัศนัยวันนี้พูดถึงเงิน 10,000 บาทเฟส 2 ดีกว่าเฟสแรกเนี่ยรับกันไปครบแล้วแต่เฟส 2ยังครึ่งผีครึ่งคนอยู่หรือเปล่า <laughs> มีชาวบ้านเขาวิจารณ์ไว้ต้องถามคุณก๊อฟฮะ
ถูกต้องครับที่พี่บุ๊คพูดถูกต้องแล้ว
ค่ะ
เหรอฮะ
ยังลูกผีลูกคนกันอยู่
อ๋อเหรอฮะ
เออ
คือเฟสแรกได้ครบไปเมื่อวานนี้แต่เฟส2คำถามคือได้เมื่อไหร่ยังไม่มีคำตอบ
อืม
ครับ
อา
และยังไม่มีกำหนดนะฮะติดตามรายละเอียดพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับติดตามเศรษฐกิจติดจอกับก๊อฟทัศนัยนะครับติดตามเรื่องของการให้เงินช่วยเหลือ 10,000 บาทและยินดีกับคนที่ได้ครบไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับในกลุ่มแรกที่เป็นกลุ่มเปราะบางแล้วก็เป็นคนพิการคำถามคือเฟส2ได้เมื่อไหร่จะเป็นเงินสดหรือดิจิทัลยังตอบไม่ได้ครับยังต้องรอก่อนรออีกหลายเรื่องหลายขั้นตอนแล้วประเด็นสำคัญเชื่อไหมครับว่าความหวังที่รัฐบาลบอกว่าเอาเงินก้อนนี้จะไปกระตุ้นเศรษฐกิจไม่เป็นดั่งหวังพ่อค้าแม่ค้านั่งรอเกอร์ครับเอามาดูความคืบหน้าของเรื่องของการให้เงินช่วยเหลือ 10,000 บาทกันหน่อยนะครับอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปนี่ฮะโอ้โหหลายคนก็โอ้ได้เงินมาแล้วนะครับสำหรับโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี 67 เป็นเงิน 10,000 บาทโอนเข้าบัญชีให้กับกลุ่มเปราะบางครบไปแล้วเมื่อวานนี้ฮะสำหรับคนที่มีรายชื่อในการถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนและกลุ่มผู้พิการนะฮะก็อย่างที่เราได้ทราบกันดีว่าตั้งแต่วันที่ 25 กันยายนก็โอนให้ไปแล้ว 3,170,000 คน 26 กันยายนโอนไปให้ 4,510,000 คนนะฮะ 27 กันยายนโอนไปให้แล้ว 4,510,000 คนตัวเลขเท่ากันกับวันที่ 26 และวันที่เมื่อวาน เนี่ยเขาโอนไปให้ก็เยอะเหมือนกันนะฮะก็ถือว่าเป็นจำนวนสัก2ล้านกว่าคนนะฮะก็เนี่ย25 26 27 แล้วก็ 30 อันนี้ก็เป็นตัวเลขที่มีการโอนเงินให้ครบไปแล้วทั้งหมดเลยในกลุ่มแรกกลุ่มเปราะบางทีนี้เขาโอนไปอย่างที่เราได้ทราบกันดีว่าต้องโอนไปยังบัญชีที่มีการผูกกับพร้อมเพย์และต้องผูกไว้กับบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้นนะฮะถ้าใคร มันยังไม่ได้ยังไม่มีเงินเข้ามาไปตรวจสอบเลยว่าคุณผูกไว้อย่างถูกต้องหรือไม่รีบไปธนาคารซะไปผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขประจำตัวประชาชนแล้วรออีกครั้ง 22 ตุลาคมนี้นะฮะเขาจะทำการโอนอีกรอบหนึ่ง 22 ตุลาคมจนถึงนู่นนะฮะ 22 ธันวาคมถ้ายังโอนไม่ได้ถือว่าคุณไม่ประสงค์จะรับเงินจากโครงการนี้คำถามที่ถามกันอยู่แล้วชั้นเฟส 2ชั้นประชาชนทั่วไปจะได้เมื่อไหร่คำตอบคือรอไปก่อนครับรอความชัดเจนจากรัฐบาลว่าที่ให้ลงผ่านแอปทางรัฐเนี่ยจะประกาศผลเมื่อไหร่ล่ะและกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนที่เขาไปลงเนี่ยจะให้ลงเมื่อไหร่ก็ยังไม่ได้บอกนะฮะแล้วทีนี้เนี่ยก็ต้องรอด้วยว่าจะได้เป็นเงินสดหรือเป็นเงินดิจิทัลอันนี้ฮะก็ต้องเป็นสิ่งที่กระทรวงการคลังโดยรัฐบาลต้องออกมาชี้แจงกับประชาชน คุณผู้ชมครับความตั้งใจของโครงการแจกเงินหมื่นต้องการให้คนเอาไปใช้จ่ายเอาไปท่องเที่ยวเอาไปกระตุ้นเศรษฐกิจแต่ผมส่งผู้สื่อข่าวไปแหล่งท่องเที่ยวใกล้ๆกรุงเทพอย่างบางแสนพ่อค้าแม่ค้าเตรียมตุนของเพราะคิดว่าคนเนี่ยจะไปเที่ยวแต่ไม่เป็นดั่งหวังรอเกอร์นะฮะติดตามจากรายงานครับ
เราก็ดีใจ กะว่ายังขายของมั่งได้มั้ง แปะผิดพลาด <laughs> ขายไม่ได้
เออเงียบค่ะ มีคนค่ะแต่ว่าแบบว่าไม่ค่อยใช้จ่าย
บรรดาแม่ค้าที่ชายหาดบางแสนในวันนี้บอกว่าก่อนหน้านี้รู้สึกมีความหวังว่าอาจจะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวในช่วงวันหยุดมากขึ้นเพราะเห็นหลายๆคนได้รับเงินหมื่นกันแล้วและช่วงนี้ก็เป็นช่วงปิดเทอมแต่แล้วก็ต้องผิดหวังเพราะวันหยุดนี้กลับมีนักท่องเที่ยวไม่มากนักสาเหตุที่นักท่องเที่ยวไม่เพิ่มขึ้นแม่ค้ามองว่าเข้าใจว่าทุกคนมีสิ่งที่จำเป็นต้องใช้เงินเพื่อการดำรงชีวิตมากกว่าจะนำมาท่องเที่ยวเพราะถ้าตนได้เงินมาในเฟส 2ก็จะเอาเงินนั้นมาลงทุนในร้านเช่นเดียวกัน
เหนื่อยค่ะพี่เศรษฐกิจแย่มาก ถ้าได้มานะ สิ่งแรกคือจะมาลงทุนซื้อของตุนแน่นอน ค่ะ
ก็เก็บไปลงทุนไอ้นู่นนี่มั่งค่ะ แล้วก็ซื้อหยุกซื้อยากินตามเรื่อง
ผู้ค้ายังบอกด้วยว่าโครงการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตเมื่อเทียบกับโครงการคนละครึ่งตอนนั้นถือว่าขายของได้ดีกว่า
คนละครึ่งแบบดีกว่า
ดีกว่ายังไง
ดีกว่าเงินดิจิตอลอะไรพวกเนี้ย พอได้ 5,000 6,000 มันก็ยังคนก็ยังมาเที่ยวมาอะไรกันคนละครึ่งนะ
ไหมคะอยากได้อย่างนั้น มันดีมากเลยคนละครึ่งเนี่ยพี่คนบางแสนนี่เยอะมากเลยค่ะแล้วรายได้ของเราอ่ะดีขึ้นน่ะ ค่ะดีขึ้นมากๆเลยค่ะ
เช่นเดียวกับที่ตลาดสดอ่างศิลาที่แม้วันนี้จะดูคึกคักแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติไม่ได้มีการจับจ่ายมากขึ้นทั้งนี้ผู้ค้ามองว่าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตอาจจะไม่ได้ช่วยกระตุ้นในภาคการท่องเที่ยวเหมือนโครงการคนละครึ่งและเราเที่ยวด้วยกันดังนั้นจึงได้แต่หวังว่ารัฐบาลจะเร่งออกนโยบายใหม่ๆเข้ามาช่วยภาคธุรกิจการท่องเที่ยวให้กลับมาฟื้นฟูได้อีกครั้ง ณัฐพลศิลาคำถ่ายภาพอัญชลีสิริมั่วทีมข่าวเศรษฐกิจไทยรัฐทีวีรายงาน
อย่างที่มีคนพูดเอาไว้นะครับอย่าให้แต่ปลาไปกินเพราะมันหมดแล้วมันหมดเลยเราต้องให้เครื่องมือจับปลาจะได้ทำมาหากินกันได้ต่อไปครับและนี่คือเศรษฐกิจติดจอกับก๊อฟทัศนัยพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ